Recap วันเกิดปีที่สามสิบสี่ปีที่รู้สึกว่าหนักที่สุดในชีวิต เป็นปีที่ไม่มีการเป่าเค้กวันเกิด ไม่มีได้กินของอร่อยๆ แล้วก็เลยรู้สึกว่าได้เห็นความไม่แน่นอนของชีวิตแบบใกล้มากๆ คือวันเกิดอีฟเพื่อนมันวันที่ยี่สิบสองเมษายนเว้ย ต้องเล่าย้อนไปก่อนว่าอีฟกลับบ้านแต่ช่วงสงกรานต์เนาะวันที่สิบสี่ กลับมาบ้านก็ไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์อะไรอยู่แล้ว ตามประสาเราที่แบบไม่ค่อยเที่ยว ก็มาอยู่กับยาย เออ มาอยู่กับยายคือยายก็ป่วยอะไรเงี้ย ก็ได้ไปดูแลเขาตามปกติเลยที่เราว่าเวลากลับมาบ้านจะต้องไปอยู่แล้ว ไปตัดเล็บไปย้อมผมอะไรใช่ปะ แต่ว่ารอบเนี้ยตัดเล็บให้ได้อย่างเดียว ไม่สามารถย้อมผมให้ได้เนาะ คือเขาป่วยเยอะเธอ ปีเนี้ยเขาจะแบบเหนื่อย เออ ตอนที่เราเจอเขาคือเหนื่อย แบบรู้สึกเหนื่อยง่าย รู้สึกแบบเดินไม่ไหวอะไรเงี้ย คือหนักเลยจากที่เขาเคยเดินไหวใช่ปะ แล้วเราก็เห็นเขานอนแบบร้อนอะทุกคน เขานอนร้อนๆ เขาอยู่อีกบ้านหนึ่งนะ เขาไม่มาอยู่บ้านเดียวกับเราอะไรเงี้ย เออ เห็นเขานอนร้อนๆ แล้วก็กดสั่งออนไลน์เนาะ เป็นแบบเจลเอาไว้รองนอนอะไรเงี้ย เจลเย็นน่ะนะเออ ก็อยู่บ้านสงกรานต์เนาะวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก จนสิบเจ็ด ก็กดสั่งอันนี้แล้วก็กลับกรุงเทพใช่ป่ะ ก็คือกลับไปอยู่หออะไรตามปกติ แล้วพอวันที่สิบเก้าแม่โทรมาว่ายายป่วยหนักมากเข้าโรงพยาบาลเลย แบบฉุกเฉิน ทีนี้ก็เลยรีบแง้นมอไซค์มาเลย กลับมาวันที่สิบเก้า ยายก็คือเข้าโรงพยาบาลคืนนั้นเลยแบบหนัก เราก็มาค้างที่โรงพยาบาลกับแม่คอยดูแลเขาอะไรเงี้ย สรุปคืนนั้นก็คืออาการเขาไม่ดีขึ้น แล้วก็เป็นหนักขึ้นกลางดึกอะไรเงี้ย ตีสองตีสามอ่ะ ก็คือต้องมีการส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลที่จังหวัด ก็เป็นวันที่เราแบบขับรถตามรถ ambulance เว้ย คือแม่ก็นั่งรถไปกับยายใช่ป่ะ ambulance ส่วนเราก็แบบขับรถตามไปแบบเธอมันเป็นความรู้สึกที่แบบนี่เราอยู่ใกล้ความเป็นความตายมากมันใกล้มาก คือมันอยู่ตรงหน้าเราเลย คือรถ ambulance มาเธอ ปกติเราเห็นตามถนนแล้วก็หลบให้อะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่วันนั้นคือเราต้องขับตามอะ ไฟสีฟ้าสีแดงสลับกันงานใช่ปะ ไฟเข้าตาแล้วแบบคือเหมือนเป็นความรู้สึกแบบบอกไม่ถูกอะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตอะ บางทีเราไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบพิเศษอะไรมากมายเว้ย ต้องการความธรรมดาเหมือนเดิมแค่นั้นจริงๆอะไรเงี้ย อืม คือขอแค่นั้น แล้วนั้นวันที่สิบเก้าใช่ป่ะ เออ พอหลังนั้นสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คืออยู่โรงพยาบาล นอนโรงพยาบาล เธอเหมือนไม่ค่อยนอนหรอก มันก็จะแบบไม่ใช่ที่สำหรับนอนอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือตามทางเดินตามอะไรที่แบบในโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้ไป เพื่อแบบเผื่อมีเหตุฉุกเฉินเราจะได้แบบว่าต้องไปต่อ จะได้แบบไปต่อได้ สรุปคุณยายก็คือมีอาการแบบว่าปอดติดเชื้ออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วก็มีตรวจพบว่าหัวใจอาจจะมีภาวะหัวใจล้มเหลวร่วมด้วยอะไรเงี้ย ก็คือจะต้องส่งตัวไปที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง เพื่อแบบว่าไปหาแพทย์แบบเฉพาะทางหัวใจที่เขาดูแลด้านนี้เลยอะไรเงี้ย สรุปก็คือแบบส่งต่ออีกอะไรเงี้ย ทุกคนแบบไปฉีดสีหัวใจ ดูว่ารั่วตรงไหนใช่ปะสรุปก็คือส่งต่อใบฉีดสีหัวใจแล้วก็แบบว่าพบว่าเส้นเลือดหัวใจอะตีบตันจำนวนแบบสามเส้นอะไรเงี้ยทุกคนแบบไม่คิดว่าจะมีแบบนี้มาก่อน ซึ่งเขาก็ทำบอลลูนหัวใจด้วยแต่เขาทำได้ทีละหนึ่งเส้นเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูอาการต่อไปอะไรเงี้ยทุกคนแล้ววันเนี้ยคือวันเกิดเราเราเพิ่งมาถึงบ้านประมาณแบบห้าทุ่มสิบห้าอะไรเงี้ยอาบน้ำเสร็จก็เลยแบบว่าเป็นวันเกิดที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ได้มีความแบบต้องมีเค้กมีอะไรพิเศษมีอาหารอร่อยอะไรไม่มีแต่แบบจริงๆเราต้องการแค่ความธรรมดาเว้ยความปกติอะคือสิ่งที่วิเศษที่สุดความปกติธรรมดาที่มันเคยเป็นอะเออเรากลับโหยหาสิ่งนั้นแล้วรู้สึกว่าสุขภาพอะเป็นสิ่งสำคัญมากสุดท้ายแล้วอะของมีค่าอะไรใดก็แล้วแต่มันมีเงินมันหาซื้อได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่สุขภาพอะทุกคนร่างกายที่แข็งแรงอะไรเงี้ยหรือเวลาที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดเป็นสิ่งที่ถ้ามีเวลาให้ใช้เวลากับเขาไปเลยอันนี้โชคดีอย่างหนึ่งคือที่ผ่านมาเป็นคนที่ใช้เวลากับเขาอยู่เสมอแบบสม่ำเสมออะพาเขาไปโรงพยาบาลตามหมอนัดนู่นนี่นั่นอะคือเป็นเราตลอดอะไรเงี้ยเออเราเลยรู้สึกว่าไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาที่เราได้ดูแลเขาเต็มที่ขอบคุณตัวเองที่ที่ผ่านมาแบบได้ทำพวกเหล่านั้นน่ะทุกครั้งที่ไปหาเขาก็จะตัดเล็บให้ย้อมผมให้อะไรเงี้ยรู้สึกขอบคุณตัวเองที่ที่ผ่านมาเลือกที่จะทำสิ่งนั้นที่ทำให้รู้สึกว่าไม่เสียดายหรือเสียดายน้อยที่สุดอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ถ้าถามว่าวันนี้ขอบคุณอะไรคงขอบคุณที่ตอนเนี้ยเขายังสู้อยู่เออยายยังสู้อยู่แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่แบบยังมีแม่ยังมีคนในครอบครัวแบบพวกน้าๆญาติๆอะไรเงี้ยที่เขาช่วยเหลือกันช่วยกันดูเรื่องยายอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ยังมีเรี่ยวแรงเนาะยังมีสติขอบคุณสติอะมากที่สุดเลยเพราะว่าในวันที่แบบเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเงี้ยคนรอบข้างคนในครอบครัวบางคนเขาแบบเขาต้องการกำลังใจอะเออคือเขาไม่สามารถที่จะแบบเป็นสติให้ตัวเองได้อะเรารู้สึกว่าเออขอบคุณตัวเองที่ณเวลานั้นเราสามารถเป็นสติมีสติแล้วก็อยู่ความเป็นจริงอะไรเงี้ยเออหรืออาจจะคอยแบบให้กำลังใจคนรอบข้างว่าว่าคนอื่นเนี่ยรู้สึกดิ่งดาวไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนป่วยด้วยอะไรเงี้ยที่เขาแบบตอนนี้ก็ยังพูดไม่ได้เนาะเออเนื่องจากแบบอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆแล้วคือจากเหตุการณ์ในครั้งเนี้ยทุกคนมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอะไม่ขออะไรมากเว้ยจริงๆแล้วอะความเป็นปกติธรรมดาที่มันเคยเป็นอยู่อะมันคือสิ่งที่มีค่ามากอยู่แล้วเออบางทีเราโหยหาอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่เราลืมมองไปว่าความปกติความไม่เจ็บป่วยความที่เรามีกันความเรียบง่ายอะไรอย่างนั้นอะเออบางทีอะเราต้องขอบคุณที่เราอะมีสิ่งนั้นอยู่แล้วด้วยซ้ำนะเออตอนเนี้ยพอเราไม่มีสิ่งนั้นอะหรือความปกตินั้นเรากลับรู้สึกโหยหามันรู้สึกแบบไม่ขออะไรมากก็ได้ขอความเป็นปกติธรรมดานี่แหละขอแค่นั้นเลยอะไรเงี้ยเออก็ มันเป็นแง่คิดแหละทุกคนสำหรับใครที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะยังติดค้างคาใจที่แบบว่ายังไม่ได้ทำสิ่งบางสิ่งบางอย่างอะไรที่แบบกับคนที่เรารักถ้ายังมีเวลาและยังทำได้อะไรเงี้ยเพื่อนเลือกทำคือเลือกทำทุกอย่างที่จะรู้สึกว่าจะเข้าใกล้ความเสียดายให้น้อยที่สุดอะเพราะว่าเหตุการณ์วันนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ความเป็นความตายมากจริงๆเรามองเห็นความไม่แน่นอนของชีวิตแบบระยะใกล้มากจริงๆเลยหลังจากนี้ไปก็คงแบบคงไม่ขออะไรมากเนาะขอแค่แบบว่าให้เขาสุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยเออยายอยากให้เขาใช้ชีวิตแบบมีชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขส่วนตัวเราเองก็คงต้องแบบต้องวางแผนเออว่าถ้าถึงวันอย่างนั้นบ้างวันที่ป่วยวันที่อะไรมันจะทำยังไงอะไรเงี้ยมันคงต้องคิดเยอะขึ้นมันจะแบบไม่ใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยมันก็คงไม่ได้แล้วมันก็มาเตือนใจอะไรเราหลายๆอย่างแหละทูคือคิดดูดิอืมแล้วก็เห็นคุณค่าของความเป็นแบบครอบครัวมากขึ้นนั่นแหละทุกคนสำหรับใครที่แบบหันไปแล้วยังเจอคนข้างๆเจอครอบครัวอะไรอยู่กันแบบปกติสุขดีไม่ได้แบบอะไรเงี้ยคือชีวิตอาจจะไม่ได้มีความสุขแบบหวือหวาแต่การที่หันไปแล้วยังเห็นคนที่เรารักหรือการที่แบบมีโอกาสอะไรได้ทำอ่ะเออก็ทำเถอะแค่นั้นจริงๆมันอาจจะแค่นั้นก็ได้อะไรเงี้ยนั่นแหละทุกคนวันเกิดปีนี้ก็เลยแบบพีคสุดๆไปเลยแต่ก็ที่สุดก็ต้องขอบคุณสติตัวเองที่แบบมีสติตลอดอะไรเงี้ยอืมต้องคอยประคับประคองจิตใจของแม่เราด้วยของแบบญาติๆอะไรเราเงี้ยด้วยก็ขอบคุณที่ตั้งสติจริงขอบคุณตัวเองที่มีสติจัดการทุกอย่างให้มันแบบทีละสเต็ปไปอะไรเงี้ยอืมส่วนอนาคตเรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนส่วนถ้าใครที่แบบป่วยอยู่มีญาติป่วยอยู่หรือเป็นทุกข์ใจหรือเสียดายอะไรที่ผ่านมาในชีวิตหรือมีอะไรที่อยากทำอะไรเงี้ยอีฟก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันอยากให้ให้ทำทำเพื่อตัวเองจะได้รู้สึกไม่เสียดายมากที่สุดอะคือมันทำทุกอย่างในชีวิตไม่ได้หรอกแต่อันไหนที่เราจะทำได้อะพยายามทำให้มันใกล้กับความไม่เสียดายมากที่สุดเออจะได้ไม่ต้องมาพูดว่าแบบรู้อย่างนี้อะไรเงี้ยอืมส่วนอีเจลเย็นอันนั้นมันคือเครื่องเตือนใจเลยทุกวันนี้มันก็ยังวางอยู่โดยที่คนที่เราอยากจะให้ใช้นั้นเขาก็คืออยู่โรงพยาบาลไปแล้วอะไรเงี้ยเออทุกคนมันมาเตือนสติเรามากเลยอะรู้สึกว่าเรารู้สึกเสียใจที่เราอาจจะกดสั่งมันช้าไปช้าไปแค่หนึ่งวันหรือสองวันมันก็ไม่ทันใช่ไหมเขาเข้าโรงพยาบาลแล้วอะไรเงี้ยคือวันที่ไอ้พัสดุนั้นมาส่งอะคือเป็นวันที่แบบยายคือเข้าแอดมิดพอดีอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ใช้ยังไม่ได้แกะใช้เลยอะไรเงี้ยนะก็รู้สึกว่าเอออยากทำอะไรก็รีบทำเถอะไม่งั้นมันจะสายเกินไปได้ตอนนี้ก็ภาวนาแค่แบบว่าให้เขาหายออกจากโรงพยาบาลมาจะได้แบบใช้อะไรเงี้ยอืมแหละทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่อาจจะกำลังต่อสู้กับเรื่องอะไรอยู่ หรือแบบมีคนที่บ้านป่วย คนในครอบครัวป่วย หรือว่ามีเป้าหมาย หรือมีเรื่องอะไรที่แบบติดค้างคาใจอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าลังเลจะทำดีไหมหรืออะไรไหม ก็ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ทำแล้วจะเสียดายอ่ะ เออ ก็ทำเถอะ อืม เพราะว่าวันหนึ่งมันอาจจะมีระยะเวลาที่เหมาะที่สมของมัน เวลามันอาจจะผ่านไปมันจะไม่รอเราแล้วอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆ อืม เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็อีฟก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ